สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ ผมเอจากช่องชีวิตติดทะเลนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะครับ เดี๋ยวเราจะมากู้ลอบดักปูทะเลในคลองกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้คลื่นใหญ่นะครับ ออกทะเลไม่ได้ เราก็เลยมาวางลอบในคลองกัน คืนนี้น้ำเสียนะครับ น้ำขึ้นน้อยแล้วก็ลงน้อยนะครับ อาจจะได้ปลาเก๋านะครับ คืนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ปูแล้วก็จะได้อะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ลอบลูกแรกนะครับ น่ามีปลาเก๋านะครับ คืนนี้ เพราะน้ำแบบนี้ปลาเก๋าดีนะครับ น้ำคืนนี้ขึ้นช้าๆนะครับ แล้วก็ลงช้าๆครับ น้ำเสียนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บแต่ลูกที่ได้ปูนะครับ ลูกที่ไม่ได้ปูเราก็จะโยนไว้ต่อนะครับ ได้ปูตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเนี่ย ได้ นี่นะครับ ได้ปลาเก๋าตัวหนึ่งนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับ น่าจะประมาณกิโลหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับ ทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับได้ปูไข่ตัวหนึ่งนะครับนี่ครับเช้านี้ นึกว่าวันนี้จะไม่ได้อะไรแล้วนะครับ ได้ปูไข่มาตัวนะครับก็ยังดีนะครับเดี๋ยวเราเก็บรอบนี้กลับบ้านเลยนะครับนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ ปูไข่นะครับ เดี๋ยวเก็บกลับบ้านเลยนะครับ เรากู้ลอบลูกสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานตอนเช้ากันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เก็บรอบกลับนะครับ เราจะทิ้งไว้อีกสัก 3-4 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะมากู้ใหม่ และเดี๋ยวเราไปดูผลงานโดยรวมกันนะครับว่าเช้านี้จะได้ปูทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผลงานของเช้านี้นะครับ ปลาเก๋าประมาณ10ตัวนะครับมี ตัวเล็กตัวใหญ่ปนกันนะครับ ได้ปูทะเล3ตัวนะครับแล้วก็ ปูหินกับปูใบก็ได้หม้อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาปูหินกับปูใบต้มกินหมดเลยนะครับ ก็ยังดีครับยังได้กับข้าวมื้อเช้านะครับ หากใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชีวิตติดทะเลของผมนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับขอบคุณครับ